สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราสิไปหาเก็บหมงแหนมม่วงพี่พานเนาะ ซอยพ่อใหญ่ผู้เนาะไปเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปพี่น้อง
โอ้ถามทางผมห้ามมือก่อน
ทางบ่มีทางไปแล้วเนี่ย
กำหนดแล้วเนี่ย
รถมาดุดเนาะ
พูดประโยชน์เนาะ
รถมาดุด ทางบ่เห็นแล้วเนี่ยทางหายพี่น้อง เฮ็ดได้บ่เนี่ย รถก็จะมาดุดแล้วเนาะเนี่ย แม่นบ่รถนะบ่แม่นซ้ำก็จะเอาอันตัดทับซื่อๆเนาะ บักทับทางพี่เนาะ บ่มีทางไปป่ะเนี่ย ตะกี้เป็นค่ำหน่อยนี่เนาะ เดี๋ยวนี้มันบกแห้งหมดแล้วเดี๋ยวนะยามฝนบ่พี่น้องงามนะ ตะกี้มีฮอดบอนอาบน้ำแถวนี้นะมีมัน เออน้ำมันหลายจน อาบน้ำได้เนาะจนท่วมหัวยืนมือบ่ ตะกี้นะ ถ้าเราหอนยามพุนพี่น้อง หอนยามพุนเลยโย ปิ่งกับความร้ายเนาะมันเป็นค่ำเด้อนะ ปิ่งร้ายๆนะ ตอนมาตอนยังน้อยมาหาเลี้ยงงัวเลยก็ เอาน้ำเรื่อยๆเนาะพี่น้อง แบบ มันหอนแห้งเนาะ ขึ้นมาว่าถึงพี่น้อง งัวมันขึ้นมาว่าถึงเนาะ งัวกินแถวมันเคยกินแถวป่าเนาะมันเลยขึ้นมาพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางเนาะ แต่พอถ้าเราหอดพี่น้อง โด่งบนป่าตอนนี้พี่น้อง บนโด่งบนป่าแล้ว หอดค่ำเลยเนาะ
เออโยฟาด
นี่ แล่บุกเลยเนาะพ่อ
ลุกไปเลยนะ
โอ้มันเพื่อจะได้ป่านะวะ
โอ้ภาษามาขายขนาดแล้วบอกเขามาลูกนะ
เออ
พอได้
บุกแล้วพี่น้อง
ยังเนื้อสางมาได้ป่า เนี่ยป่า
น้ำจนบุกเนาะในค่ำก็แห้งแล้งหลาย
มาสางเรื่องแม่สาง
หัวหลาย
สางยังเนื้อสางทำแบบ ว่ามันเป็นแดงว่า
หัวแล้วพี่น้องบ้านนี้ มะม่วงก็ใหญ่เลยเนาะ
ตัวเดี๋ยวนี้รถลงกับวิชาเกาะมาก
โอ้มะม่วงเอ้า
มองแล้วก่อน
เก็บมะม่วงพี่ผ่านกันเนาะพี่น้อง
เออโอ้โหเอาไม่เอาหรอก
เนี่ย หมากแดงก็มีหมากเหลืองก็มีเนาะ นี่
ไปถ่ายกันกินมันเลย
หมากแดงนะพี่น้องเนาะ
นี่ลูกอาปิดเอาไหนมันเลย
กินก็ได้พี่น้อง
งาม ปิดเอาไหนมัน โอ้ยกดขาดมันเป็นคนเลย
ได้สู้คนหน่อยเนาะยังสมอยู่
โอ้ยได้ ทำนี้ที่ขาดเพียง เด็กเก็บไปเนี่ย เก็บเก็บนั่นแหละเก็บเก็บเก็บเบิดน้ำมัน ไปก่อนมันนึง
เมื่อแช่ใส่ตู้เย็นแซ่บพี่น้อง มันหวานเนาะ
นี่มันกินนะ โอ้ยคือก็เหลือแต่ บง ยึดเอาไหนมันเด้อเอาเอาออกได้ไหมไหนมันไปกิน
อือหือ นี่พี่น้อง งัวขึ้นมาหอดพี่แล้ว ข้าเดียวเนาะมันขึ้นมากินหมากมันเนาะพี่น้อง มันมากินหมากมันเนาะ งัว งัวมันมักมากินแถวดงมันก็ขึ้นมาเนาะพี่น้อง ตัวกินแถวทงของมันก็บ่ขึ้นเนาะ มันเคยขึ้นมามันจะขึ้นเนาะอันนี้ อ๋อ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  เบอร์ พี่อีหลีขึ้นมาแถวดงเนาะก็บ่มีหญ้าเนาะมันกินไปทุกที่พี่น้องใบหมอกใบไม้มันก็กินเนาะพวก ใบไม้มันก็กินใบไม้ที่มันกินได้เนาะ หมากอันนี้หมากอันนี้มันก็กินหมากม่วงพี่มาพาดเนาะ โอ้ มันหากินเหรอ จะงัวเพื่อนน้องงามมันลีนอนผียังไง ม่วง อืม ผ่านซีดผ่านนะพี่น้องผ่านผ่านอย่างมัน หมากสีเหลืองนี่เสียเนาะ สีเหลืองเสียบกลัวนะพี่น้อง นี่ มีสองสีเนาะ สีเหลืองแล้วก็สีแดง นี่พี่น้องมันหล่นลงเต็มอยู่ หมากมันน่ะ กกมันมันสูขักเนาะมันเลยหล่นเนาะ โอ้ ตกเงียเงียเงียอยู่ โอ้ เก็บเอาในมันเนาะขายโลเท่าไหร่พอ
เก้าบาท
เศร้าบาทป่ะ เศร้าบาทก็หาพันเนี่ยพี่น้อง อืม
เป็นเดือนอยู่แล้วเดือนปลายเบิด
เพื่อสิเก็บเลยเอาเนาะเป็นเดือนบ่ เดือนป้ายพี่น้องเบิดนะ
นั่นก็ได้แต่ห้าสิบโลเก็บเดียว
กระโปรงห้องอยู่
บ่ห้องฝนตก
แม่นบ่ ห้องสี่บาทได้
ไปตกแล้วฝนตกท่านกระปุกห้อง
กระโปรงห้องพ้นจีโต๊ะนะพี่น้องมันหอนแห้งเลยเนี่ยเอานะ โคตรเอาเลย
ทุกหลายเลย กันมอง
โอ้ มาว่าแท้ลนอยู่ถึงเวลาน่ะ
ตายเหลือป่าที่ฟาดน้ำมันตาย
มานี่เบิดมันเนี่ยพี่น้อง
เดิน
ตอนนี้กำลังเก็บพี่น้อง เก็บเอาแต่ไหนมันเนาะ มีแต่ไหนอันนี้มัน เพื่อสิเละเอาเนาะเป็นเดือนพี่น้องเก็บนะ มาเก็บแต่ละมือแต่ละมือเนาะ
ไปนั่นเลย
จักจันก็เสียงจักจันก็เหาะเงี้ยๆอยู่
มันเบิดแล้วพี่น้องเลยปลาหมูหิวพานนะ ตอนนี้บ่าวพ้วงเขากำลังเก็บในม่วง
ตอนนี้กำลังเก็บเนาะพี่น้อง เพื่อสิเก็บแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิบโมงป่าแล้ว เก็บเอาไหนเนาะ เพื่อสิได้เป็นกระสอบพี่น้องเพื่อสิได้ขายเนาะ บ่แม่นง่าย เก็บเป็นเดือนเนาะ เพื่อสิได้ขายนะ ได้ สีเละแล้วเนาะบาดนี้ ตัวมันหล่นเนาะพี่เนาะเก็บสิเบิดอ่ะ จะนอนก็ไปกกใหม่กันต่อเนาะ เก็บได้หลายเมียเนาะพี่เนาะ จะขายบาทเดียว เก็บเป็นกระสอบสองกระสอบเมียน
หกสอบเลยขาย
อืมของยาสวนแห่งเก็บได้หลายเนาะพี่เนาะ เก็บเพื่อสิขายเนาะแล้วเนาะได้หกเจ็ดสอบขายได้เป็นล้านพู้นพี่เนาะ ได้ฮอดล้านพู้นเนาะ
มันหล่นลายเขาเก็บเอาที่เท่าเดียวมันหล่น ออกจากหมักหมากในมัน มันติดกับหน่อยมัน
เพื่อสิเก็บเลยเอาพี่เนาะ ใช้เวลากับ ฮอดเดือนพู้นเนาะ โอ้ ตกลงมาแล้วบัดนี้
มันออกไปมันโดนมากกว่านะมันก็ผลกัน
อืม
สั่นเอาเบิ่ง
มันตกลงพี่เนาะ มันสุกแห้งแล้วมันก็หล่นเนาะ มันห่วงแล้วพี่เนาะ มันห่วงแล้วมันก็หล่นเนาะลง หมากใหญ่งามพี่เนาะ มองที่ผ่านเนาะ เอาเมื่อ เอาได้เออเอาหมากมันเมื่อเสียตู้เย็นเสียด้วยพี่เนาะ ใส่ต้อง เย็นๆเนาะ หวาน ใส่ตู้เย็นแม่นแล้วมันหวานเนาะ
เก็บไปดึกหมอให้มันทมมากเลย โทมมากมันหนามือมือหนาจะบุเปื่อนเก็บสบาย นี่เดี๋ยวรถ มันจัดเหงามัน เดินมามาคนกัน
เป็นแต่กกเดียวพี่เนาะ
เป็นทั่วไม่ได้เดินเลย
มันหาบ่ทันได้สุกเนาะมันกกกันเนาะกกใหม่กันต่อพี่น้องบ้านนี้
หลาย
กกนี่ก็เกือบเบิดแล้วเนาะสิเบิดแล้วกกมันหล่นหมามันหล่นก็เก็บเอาไปเบิดละ
โอ้ตายเที่ยว ตายดอกเก็บไปทั่วดอก สวย
เก็บเอาเก็บบอนกกมันหลายกันเนาะพี่เนาะ เก็บบ่เบิดดอกมื้อนี้มันก็สวยแล้ว มาสวยเนาะ มาเก็บสวยแล้ว ตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว หมามันน่ะ
มาปองสิลุกลุก
หมากเลี้ยงเนาะมันมันหวานพี่เนาะ แล้ววันนี้พี่เนาะ ยกเนาะกูหน่อย อืม
โอ้โหผมให้ดู
มันอีกหลายเลยเนาะ
งาม งาม
หืม
ตกนะให้ดกอยู่ มันดกปาดที่มันก็
โรคบังกุกเนาะพี่เนาะ
โอ้มันก็เป็นอะไรก็เป็นก่อนข้างหลัง
อืม มันบ่หล่นก็ดึงเอาเนาะ ติดเอา
ที่ที่เพิ่งมันสงายผมหล่นลงดิน ดินจักบดจักแม่นาทีมัน มาแต่สักมันจะมาตายอย่างนี้เนี่ย อะไรตาย
ช่วยแล้วตอนนี้ ยานบ่ติบอยู่พี่น้อง เครื่องจักหัวหรือบ่เนาะ เครื่องจักหัวหรือบ่ โคตรฮ้อนพี่น้อง เอานะ มื้อนี้ พวกนี้พี่น้อง โคตรดุกเนาะ บางกุกก็ดุกบางกุกก็บ่ดุกเนาะบางกุกก็บ่ทันได้เป็นก็มีพี่น้อง บางกุกก็มันก็บ่ทันได้สุกเนาะ อ๋อ แดงอยู่ หมากเหลืองซึ่งหวานกว่าหมากแดงเนาะหมากเหลืองน่ะ มันสุกหวานกว่าหมากแดงเนาะ อืม อืม หมากแดง หมากเหลืองมันหวานเนาะมันหวานกว่าหมากแดงอยู่ล่ะ แซ่บกว่าหมากแดงอยู่พี่น้อง
ตั้งเก็บ
มื้อหน้าเราจะตั้งเก็บนะพี่น้องมื้อนี้มันสวยแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งอันนี้เบิ่งเมียนเนาะว่ามันเป็นดกหรือบ่ดกพี่น้องเพราะว่ามันสุกแล้วหรือบ่สุกเนาะ มื้อนี้บ่ตั้งมาเก็บ เก็บเอาพ่อแม่แบบนี้นะพี่น้อง มาเบิ่งเมียน อืม เพื่อสิได้พี่น้องเก็บก็
เอา
แดดนะตอนนี้นะ
มันสุกแล้วมันก็บดจู ไปนำอะไรอะไรกันไป เปลี่ยนหาโลแห้งเมื่อแดด
แดดแล้วเนาะตอนนี้โอ้แดดกะนะ เก็บล้อเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้อง ปวดแดดเนาะตอนนี้นะ
ยังบ่โหลดพัดหัว
แถวรถเฮากับบ่ทันได้เก็บ ถั่วเนาะ
ที่ต่างหากแล้วก็เมื่อหอ
ตอนนี้ก็เก็บล้อเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง มันก็เริ่มสวยแล้วแดดแห้ง บ่ไหวพี่น้อง แดดแห้งเนาะแดดกะแห้งแล้ว เอามาเก็บถามาตั้งโตเก็บเก็บตอนเช้าๆพุ่นเนาะพี่น้อง ประมาณเจ็ดโมงมาหอดเนาะ เราอีตะโปดเท่าเนาะมา สรุปเนาะพี่น้อง ได้สำนี้ สวยแห้งแล้ว มื้อหน้ามาเก็บใหม่พี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้เก็บได้บ่หลายเนาะมาสวยพุ่นเนาะพี่น้อง
ลงมาเบิ่งแล้วมาจ่อเบิ่งเชื่อ
มาเบิ่งเลยมาจ่อเบิ่งว่ามันสุกหลายอยู่บ่เนาะ ได้ประมาณหอดอยู่สองสองสามโลเนาะ สองสามโลเนาะประมาณนี้ ลงมาพอดีเห็นบางอย่างพี่น้องขึ้นเอาบางอย่างตอนนี้นะ
นั่งขึ้น พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
มันจะกองกองไม่มันละลายแน่
โอ้โห
อืม
ตรงอย่างขายเนี่ยเป็นอย่างนั้น
มันละลาย
เรื่องอะไร
โอ้ยมันไม่ใช่ขีด
พี่น้องโอ้ย อันเด้อ
เป็นขึ้นเนาะบบพญาโพ
เด็ดเด็ดเด็ดเอา นี่มันอย่างใช่ไหม
อืม แดง บางแดงพี่เนาะ
นี่ก็รู้ใช่เลย มันจะเรื่องอะไรกันเนี่ย เรื่องอะไรไปได้หมาไงนี่เนาะ
หมากใหญ่พี่น้อง พี่น้อง หมากใหญ่น่ะ
นี่ก็บอกมาปลาหนูกินนี่นะ
ย่าง พี่น้อง
เออมัวเอาไว้นะเว้ย
ความใหญ่นะ
พ่อแม่ อืมมันค่ายตอน
อือหือ
เก็บยังคือๆนี่แม่
ตอนกินก่อนแล้วอ่ะ
หมากใหญ่พี่น้อง สองสามคำเบิดเนาะ
ไอ้เรื่องซึ่งเดียวเลยครับ นี่หมดก็พอขุนนี้มาส่ง
อือหือ
บ่มีมดหรอก
มีขุนอยู่ อันนี้มันมันมันโบราณปานนั้นหมุนเข้าแห้ง มันเป็นลายย่อมเหมือนกันแหละ โอ้เป็นวัตถุ
แต่คนบ่เอาประมาณทิศหนึ่งมาเลยป้า
อืม
มันหวานซิมสมเนาะพี่น้อง
มีช่องมือนะ
ประมาณทิศมาค่ายที่พวก่เลยมาค่ายแต่มัน
แซ บ พี่น้อง เป็นขึ้นหนังสูงนะ ไต่ไปตามเครือตามนี้เนาะ โอ้
เด็ดเอา
โอ้ โอ้หมากใหญ่พี่น้อง เนาะไอ้พวกกับปัดน้อยหนึ่งมันเนี่ย พวกมันใหญ่นะ ใหญ่เลยเนาะ อืม เนี่ย ตัว ตัวขึ้นมาปุปุ เนี่ย ความใหญ่พี่น้องโอ้น้อยของปัดน้อยหนึ่งนะป้า อืมได้ร้ายแล้วบัดนี้ เมื่อฝากแถวบ้านเนาะ ก็จะ หมักเนาะ กินหอยอยู่เทิงพี่น้องบ้านนี้
กินหดปากอย่างมันพี่น้องเอ้ย น่ากลัว อืม
แซ่บๆเนาะ บุญในพี่น้อง กว่าหมากง่ายเนาะแต่ละเตือเนาะ บุญในผู้ขึ้น
แผ่นบ่วะ
ในห้องประสงค์หน่อยเนาะ ก็เจ้าพี่น้อง ได้หลายเนาะ บางใหญ่อะ
ลำหัวเฮาอะนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราเด้อบ๊ายบาย